ไอคอนรูปปุ่มหัวใจรูปนี้นะคะ เราจะใช้สำหรับการบันทึกการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าของลายของเราค่ะ เช่นถ้าสมมุติว่าเราเลือกลายซิกแซกของเราค่ะ และเรามีการปรับตั้งค่านะคะ ที่ไม่ใช่ค่ามาตรฐานค่ะ เพื่อที่ครั้งหน้านะคะ เราจะได้เรียกลายตัวที่เราตั้งค่าค่ะ ลายนี้กลับขึ้นมาใช้งานใหม่ค่ะ เราจะกดที่หัวใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เข้ามาในกล่องตัวนี้ค่ะ เลือกเซฟนะคะ ไว้ได้ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้ที่เราต้องการค่ะ ปึ๊บ แล้วก็กดติ๊กถูกค่ะ
เขาจะพูด
เรียบร้อยค่ะ ค่าที่เราตั้งค่าสำหรับลายซิกแซกค่ะ ก็จะถูกเซฟลงในเครื่อง เมื่อครั้งหน้าพอเรามาเปิดเครื่องนะคะ เราจะเรียกลายที่เราตั้งค่าตัวนี้กลับขึ้นมาใช้งานได้อย่างง่ายค่ะ พอเราเปิดเครื่องขึ้นมาครั้งใหม่นะคะ แล้วเราเราต้องการที่จะเรียกลายที่เราตั้งค่าไว้กลับมาใช้งานค่ะ ไปที่รูปหัวใจเหมือนเดิมค่ะ ลายนี้ค่ะ ก็จะขึ้นมาที่หน้าจอของจักรเราให้เราได้ใช้งานได้ทันทีค่ะ แล้วเมื่อที่เราใช้งานลายที่เราตั้งค่าไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราต้องการที่จะลบทิ้งค่ะ เราก็ไปที่ปุ่มหัวใจเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่รูปถังขยะค่ะ แล้วก็เลือกเข้าไปที่ลายที่เราตั้งค่าไว้นะคะ แล้วก็ลบทิ้งได้เลยค่ะ ลายของเราค่ะ ก็จะโดนลบออกจากโฟลเดอร์ของเราค่ะ